สวัสดีครับ หนานแกะลองกวาง วันนี้ป้า เอฟ ซี นะครับตะกี้เขาอยู่ตั้งลุ่มเนาะอ่ายังไม่แผนไปดู อ่าตะกี้เขาอยู่เอเชียพีคนะครับ อยู่ท่าเรือ ครับ วันนี้เขาตอนนี้เขาขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วไหนจะให้ถ่ายบนเรือเลย ตอนนี้น้องเปียวเปิ่นจองไปเป็น วี ไอ พี นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นระเบียงนอกเลยนะครับ ดูนะครับ เอฟ ซี เขานะครับนี่โต๊ะของเขานะครับ เป็นโต๊ะ V เลยนะครับ จะเป็นโต๊ะ open นะครับ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเขาจะเก็บภาพของ กรุงเทพแบงคอก ไทยแลนด์บ้านเรา เอฟ ซี ได้พอนะครับ พอเตอร์นะครับนะตึกแต่ละตึกนะครับ นี่เรือยังบ่ได้เดินทางออกไปไหนเลยนะครับอ่ายังไม่มาอยู่ตรงนี้ เรือยังไม่ได้เดินทางออกไปไหนนะครับ สุดยอดนะครับ
แต่แกอยู่หน้าสมอเลยแหละ
อ่าอ่าอยู่หน้าสมอเลยไทยแลนด์ธงไทยนะครับ อ่า พอได้เลยนะครับ กรุงเทพนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา
อันนี้จันสองเนาะ
อ่าเขาอยู่ชั้นสอง
อ๋อจันหนึ่งอ่ะ
ชั้นสองชั้นสอง
จันสอง
อ่า จะเป็นโต๊ะวีครับ โต๊ะวีดีว่า ต้องจองเข้ามา ครับต้องจองเข้ามาถึงจะได้โต๊ะตรงนี้นะครับ อ่าดูนะครับ สุดยอดเลยนะครับ บรรยากาศ งามมากนะครับ
ตะกี้เขา
เอเชียพีค
ตะกี้เขาขึ้นจากปุนมาเนาะ
อ่าขึ้นจากตรงพุ่นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนสนุกนะครับ เอเชียทีค เนาะถ้าเขาไปหำน้อยก็จะเป็นอ่าไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นสาทรจะเป็นพระบรมรูปเป็นไอ ไออย่างก็ไอ วัดไออย่างอะสปาวัด วัดยักษ์วัดอะไรอย่างก็จำไม่ได้ มันตะกี้วันนี้แอลวันคำครับแอลวันคำเลยนะครับเส้นนี้นะครับ
อ๋อ
เจ้าพระยานะครับ เอฟ ซี ใครอยากจะตุยห้อยพี่นานมาก็ไม่แอลได้นะครับ บอแป้งนะครับ
เราปิ่น เราปิ่นานได้ขี้กระป๋องแล้วเจ้า
เจดกระป๋องนะครับ งามสุดยอดพอไปดูพอไฟดู พอไฟปูนเลียเลียปูนอ่ะเลียกันปูนอ่ะ
นี่นี่เลี้ยใกล้ออกเหรอเจ้า
เลียกันปูนอ่ะเลียกันปูนดู ตอนนี้เขาอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อ่า ครับเดี๋ยวคำดิ้งเนาะ เดี๋ยวเขาต้องไปกินบุฟเฟ่ต์ข้างในพูดตอนนี้ผมยังเปิดดูคนกำลังเดินขึ้นมานะเต็มหมดนะครับ
เจ้า เจ้า
นะฮะอ่า ใครว่าเมืองไทยเขานักท่องเที่ยวบ่เยอะนะครับพี่นานมาแอลวันนี้นะครับ ที่กรุงเทพนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ เรือลำนี้นี่น่าจะบ่เกิน คนไทยบ่น่าจะเกินประมาณสามคน ที่เหลือเนี่ย สี่ห้าร้อยคนจะเป็นต่างชาติหมดนะครับ ส่วนใหญ่เป็นฟิลิปปินส์อินโดมีทั่วหมดนะครับ ในเอเชียนะครับบ่ว่าสิงคโปร์เกาหลี รัสเซียนะครับ เยอรมัน นะครับ ฝรั่งเศสนะครับ เยอะมากนะครับพี่นานกล้าอู้ได้เลยนะครับ
วันนี้ วันนี้เป็นพี่นานนี่เป็นนั่งหัวเรือเลยเหรอเจ้า
นั่งหัวเรือเลยนะครับ
เจ้า
พอเลยเลยเนี่ยโต๊ะนี่เขานั่งโต๊ะนี่นะ
โต๊ะแรกนะเจ้าเป็นโต๊ะแรกนะเจ้า
โต๊ะแรกนะครับ อ่ามาจองนะครับ
แล้วอันเป็นเป็นเจ้าแรกด้วยนะเจ้า
อ่าอันนี้จะเป็น wel
เจ้าสองอยู่ตั้งลุ่มนะ เจ้า
welcome drink นะครับ welcome drink อ่า นี่ welcome drink อ่า
มาแอ่วด้วยกันเด้อเจ้า
อืม
เออใครมีโอกาสได้มาแอ่วนะเจ้า
เอฟ ซีตัวมานะครับ
เคยมาแอ่วด้วยกัน
ขอบคุณเจ้านักเจ้าหลายนะครับ สุดยอดครับ